สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับคุณครูสิริสุดาคณะศิริวงศ์อีกแล้วนะคะ กับการเรียนรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาพูดคุยกับนักเรียนเรื่องเกี่ยวกับประโยชน์ของแผนที่นั่นเองค่ะ แผนที่มีประโยชน์อย่างไรนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจฟังคลิปนี้และตอบคำถามของคุณครูท้ายคลิปด้วยนะคะ นะคะ แผนที่นะคะเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อย่างหนึ่งที่มีความสำคัญในการนำมาใช้เป็นเครื่องช่วยในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากแผนที่ให้ข้อมูลด้านตำแหน่งที่ตั้ง การกระจายของข้อมูล ขอบเขตของข้อมูล และความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลได้นั่นเองค่ะ จึงมีการนำแผนที่ไปใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางดังต่อไปนี้ค่ะนักเรียน ข้อหนึ่งก็คือการนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะแผนที่นะคะเป็นเครื่องมือในการอำนวยความสะดวกและการวางแผนเพื่อประกอบการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตประจำวันได้หลากหลายและกว้างขวางค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราใช้แผนที่วางแผนการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ และการหาค้นหาสถานที่ท่องเที่ยว ที่พัก ร้านอาหาร เราใช้แผนที่เพื่อค้นหาข้อมูล และสารสนเทศเชิงพื้นที่เพื่อการเฝ้าระวังภัยจากดินโคลนถล่ม อุทกภัย หรือภัยอื่นๆที่ทางราชการได้จัดทำขึ้นนะคะ ซึ่งทางราชการได้จัดทำขึ้นเนี่ยก็เพื่อจะเผยแพร่ให้ประชาชนได้ทราบโดยทั่วไปนั่นเองค่ะ อันที่สองนะคะ มีประโยชน์ในเรื่องของการเรียนการสอนค่ะ แผนที่นะคะเป็นเครื่องมือที่ช่วยส่งเสริมและกระตุ้นให้เกิดความสนใจและเข้าใจในบทเรียนทางภูมิศาสตร์ได้ดีขึ้น โดยใช้เป็นแหล่งข้อมูลทางด้านกายภาพและรัฐกิจนั่นเองค่ะ แผนที่นะคะแสดงสถิติการกระจายของข้อมูลปรากฏการณ์ต่างๆและภาพรวมของพื้นที่ ซึ่งจะนำไปสู่การศึกษาสถานการณ์และวิเคราะห์ความแตกต่างหรือความสัมพันธ์ของพื้นที่ได้อย่างถูกต้องมากที่สุดนั่นเองค่ะ อันที่สามนะคะ มีประโยชน์ด้านการวางแผนพัฒนาประเทศค่ะ แผนที่เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการวางแผนพัฒนาและกำหนดนโยบายหรือโครงการต่างๆในแต่ละหน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ด้วยการนำข้อมูลในแผนที่มาใช้ในการศึกษาเปรียบเทียบกับสภาพการต่างๆทั้งในปัจจุบันและในอดีตนั่นเองค่ะ ซึ่ง แผนที่เนี่ยแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงและผลกระทบที่เกิดขึ้น และนำมากำหนดเป็นแผนพัฒนาหรือนโยบายต่างๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการวางผังเมือง การจัดการเกี่ยวกับการป้องกันการเกิดน้ำท่วมนั่นเองค่ะ นักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ ทรงใช้แผนที่เป็นเครื่องมือในการวางแผนและพัฒนาพื้นที่ เพื่อให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นเองค่ะ อันที่สี่นะคะ มีประโยชน์ในด้านการเมืองการปกครองค่ะ แผนที่นะคะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการวางแผนดำเนินการเตรียมรับหรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้อง โดยการศึกษาสภาพทางภูมิศาสตร์จากแผนที่ เช่น ปัญหาแนวพรมแดนระหว่างประเทศ นอกจากนี้ในด้านการปกครองท้องถิ่น ยังใช้แผนที่ในการกำหนดอาณาเขตของหมู่บ้านและตำบลที่แน่นอนได้นั่นเองค่ะ อันที่ห้านะคะ มีประโยชน์ในเรื่องของด้านการทหารค่ะ แผนที่นะคะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการวางแผนยุทธศาสตร์ นำมาใช้เป็นแหล่งข้อมูลหรือข่าวสารที่เกี่ยวกับสภาพภูมิศาสตร์ และแสดงตำแหน่งทางสิ่งแวดล้อมที่ถูกต้องแม่นยำเกี่ยวกับระยะทาง ความสูง เส้นทาง ลักษณะภูมิประเทศที่สำคัญนั่นเองค่ะ อันที่หกนะคะ ด้านเศรษฐกิจค่ะ แผนที่นะคะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจให้เกิดประสิทธิภาพ ด้วยการนำมาใช้เป็นแหล่งข้อมูลพื้นฐานเพื่อให้ทราบถึงทำเลที่ตั้ง สภาพทางกายภาพ แหล่งทรัพยากร ทำให้เข้าใจเกี่ยวกับภาพรวมและความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ อันที่เจ็ดนะคะ แผนที่มีประโยชน์ด้านสังคมค่ะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการวางแผนพัฒนาและกำหนดนโยบายต่างๆทางสังคม เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชากรให้ดีขึ้น ใช้แผนที่ในการศึกษาและเปรียบเทียบข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลง เพื่อช่วยให้การดำเนินการวางแผนพัฒนาสังคมเป็นไปในทางที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ อันสุดท้ายนะคะ ในด้านการท่องเที่ยวค่ะ แผนที่เป็นเครื่องมือที่มีความจำเป็นต่อนักท่องเที่ยว และช่วยในการวางแผนการเดินทางหรือเลือกสถานที่ท่องเที่ยว อีกทั้งหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องสามารถนำมาใช้ในการจัดการบริหารทรัพยากรเชิงอนุรักษ์ ให้เกิดศักยภาพด้านการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอีกค่ะ เป็นการส่งเสริมให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศ ทำให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายในประเทศ และส่งผลต่อเศรษฐกิจด้านอื่นๆอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะนักเรียนว่าแผนที่เนี่ยมีประโยชน์กับเรามากเลยทีเดียวค่ะ เรื่องต่อไปอ่าอันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนดู อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของแผนที่ท่องเที่ยวนะคะ เราเชื่อว่านักเรียนทุกคนอาจจะตอนนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเคยใช้ จี พี เอส นะคะ ในการ ใช้เป็นการเดินทางนะคะ จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็สะดวกสบายมากเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ เราจะมารู้จักเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศกันค่ะ เทคโนโลยีภูมิสารสนเทศนะคะ ก็หมายถึงสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาโลก ด้วยเทคนิควิธีการสมัยใหม่ เป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการได้มาซึ่งข้อมูล การบูรณาการ การวิเคราะห์ การจัดการ และการตีความข้อมูลเชิงพื้นที่ ซึ่งประกอบด้วยข้อมูลด้านทำเลที่ตั้ง ที่บอกค่าพิกัดที่แน่นอนได้ ข้อมูลด้านสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ ที่แสดงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ขออภัยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ และข้อมูลด้านสภาพแวดล้อมทางทางวัฒนธรรมนะคะ ที่แสดงถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นยกตัวอย่างเช่น บ้านหรือถนนนั่นเองค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศนะคะ ก็จะได้ข้อมูลมาจากอันที่หนึ่งก็คือการรับรู้จากระยะใกล้ค่ะ อันที่สองค่ะ ระบบกำหนดตำแหน่งบนพื้นโลกค่ะ และอันที่สามคือแปลงเป็นระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักการรับรู้จากระยะไกลก่อนกันค่ะ การรับรู้จากระยะไกลหมายถึงอะไรนะคะ ก็คือการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวกับวัตถุหรือปรากฏการณ์ต่างๆ โดยไม่มีการสัมผัสวัตถุนั้น และเป็นการบันทึกข้อมูลจากการสะท้อนแสงหรือการแผ่รังสีพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า โดยเครื่องวัดหรืออุปกรณ์บันทึกที่ติดอยู่กับยานสำรวจ ข้อมูลที่ได้จากการรับรู้จากระยะไกลในที่นี้ หมายถึงข้อมูลที่ได้จากการถ่ายภาพทางเครื่องบินในระดับต่ำที่เรียกว่ารูปถ่ายทางอากาศ และข้อมูลที่ได้จากการบันทึกภาพจากดาวเทียมในระดับสูงกว่าเรียกว่าภาพจากดาวเทียมค่ะ ที่เรามาดูหลักการของเขานะคะว่าเขาทำงานยังไงบ้างนะคะ หลักการการทำงานของการรับรู้จากระยะไกลค่ะ หลักการทำงานของการรับรู้จากระยะไกลประกอบไปด้วยสองกระบวนการสำคัญสำคัญก็คือ หนึ่ง การได้รับข้อมูลค่ะเริ่มตั้งแต่พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดได้แก่แสงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่านชั้นบรรยากาศตกกระทบไปยังวัตถุหรือสิ่งต่างๆบนโลก และสะท้อนเข้าสู่เครื่องวัดหรืออุปกรณ์บันทึกที่ติดอยู่กับยานสำรวจนะคะ เช่นดาวเทียม หลังจากนั้นข้อมูลที่ถูกบันทึกจะถูกแปลงเป็นสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ส่งลงสู่สถานีรับภาคพื้นดินและผลิตออกมาเป็นข้อมูลในรูปแบบของข้อมูลเชิงเลข และข้อมูลเชิงอนุมาน เพื่อนำไปวิเคราะห์ข้อมูลต่อไปค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะก็จะมีการวิเคราะห์สองวิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกก็คือการวิเคราะห์ด้วยสายตาค่ะ เป็นการวิเคราะห์ภาพด้วยสายตาเช่นเดียวกับการแปรรูปถ่ายทางอากาศโดยพิจารณาองค์ประกอบด้านต่างๆ เช่นขนาดรูปร่างสีและความเข้มของสี รูปแบบ เนื้อภาพ เงาที่ตั้งและความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ อันที่สองค่ะ การวิเคราะห์ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เป็นการวิเคราะห์ลักษณะและองค์ประกอบของภาพด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป เพื่อจำแนกค่าการสะท้อนหรือค่าระดับสีเทาด้วยหลักการทางคณิตศาสตร์และสถิติค่ะ ช่วยให้เกิดความรวดเร็วในการประมวลผลนั่นเองค่ะ ประเภทของเทคโนโลยีการรับรู้จากระยะไกลนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เทคโนโลยีการรับรู้จากระยะไกลประกอบด้วยรูปถ่ายทางอากาศและภาพจากดาวเทียมค่ะ <coughs> รูปถ่ายทางอากาศคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าใจเรื่องของรูปถ่ายทางอากาศก่อนนะคะ รูปถ่ายทางอากาศหมายถึงรูปถ่ายของพื้นผิวโลกซึ่งถ่ายด้วยกล้องที่ติดไปกับอากาศยาน เช่นบอลลูน เครื่องบิน อากาศยานไร้คนขับค่ะสำหรับประเทศไทยหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบผลิตรูปถ่ายทางอากาศก็คือกรมแผนที่ทหารนั่นเองค่ะ อยู่ในกระทรวงกลาโหมนะคะ ผลิตเพื่อใช้ประโยชน์ในราชการทหารตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และได้รับอนุญาตให้หน่วยงานของรัฐและสถาบันการศึกษาต่างๆ ใช้รูปถ่ายทางอากาศในการศึกษาและวิจัยได้ค่ะ <coughs> เรามาดูประเภทของภาพถ่ายทางอากาศกันค่ะ ภาพถ่ายทางอากาศนะคะ แบ่งออกเป็น สองประเภทหลักๆ ได้แก่รูปถ่ายดิ่งและรูปถ่ายเฉียงค่ะ รูปถ่ายดิ่งหมายถึงภาพที่ถ่ายโดยให้แกนกล้องอยู่ในแนวดิ่ง หรือเกือบดิ่งกับพื้นผิวของลักษณะภูมิประเทศ โดยที่แกนกล้องเอียงไม่เกินบวกลบสามองศาจากแนวดิ่ง สามารถนำมาศึกษาหรือดูภาพในลักษณะสามมิติได้ และใช้ในการทำแผนที่ค่ะ อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างของรูปถ่ายทางอากาศประเภทรูปถ่ายดิ่ง ซึ่งอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครค่ะนักเรียน อันที่สองนะคะ รูปถ่ายเฉียงค่ะ หมายถึงภาพที่ถ่ายโดยให้แกนกล้องเอียงจากแนวดิ่งแบ่งออกเป็นสองชิ้นด้วยกันค่ะ คือรูปถ่ายเฉียงสูงค่ะ เป็นรูปถ่ายที่แกนกล้องเอียง หกสิบ องศาจากแนวดิ่ง และเห็นขอบฟ้าปรากฏอยู่บนรูปภาพด้วยค่ะ และรูปถ่ายเฉียงต่ำค่ะ เป็นรูปภาพที่แกนกล้องเอียง สามสิบ องศาจากแนวดิ่ง และไม่ปรากฏ ไม่ปรากฏขอบฟ้าบนรูป รูปถ่ายเฉียงนะคะ ใช้ประโยชน์ในการลาดตระเวนทางการทหารนั่นเองค่ะนักเรียน อันนี้นะคะก็คือรูปถ่าย ทางอากาศเฉียงสูงนะคะ เห็นไหมคะ เราจะเห็นขอบฟ้านะคะนักเรียน และอีกอันนึงนะคะ ก็เป็นรูปถ่ายทางอากาศเฉียงต่ำค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการศึกษาข้อมูลจากรูปถ่ายทางอากาศค่ะ การศึกษาข้อมูลจากรูปถ่ายทางอากาศนะคะทำได้สองวิธีก็คือการศึกษาด้วยแว่นหรือกล้องกล้องมองภาพสามมิติ และศึกษาด้วยคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ การศึกษาด้วยแว่นหรือกล้องมองภาพสามมิตินะคะ จะทำให้ผู้ใช้เห็นรายละเอียดความสูงต่ำของพื้นผิวโลก จากรูปถ่ายทางอากาศสองรูปที่ถ่ายต่อเนื่องและมีส่วนซ้อนทับด้านหน้าไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบเลยค่ะ การศึกษาด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะทำให้ผู้ใช้เห็นและสามารถวิเคราะห์รายละเอียดรูปถ่ายทางอากาศแบบสามมิติจากกล้องดิจิตอลนะคะ หรือจากการสแกนรูปถ่ายและนำเข้าสู่ระบบประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ นอกจากนี้การศึกษาด้วยคอมพิวเตอร์ยังสะดวกต่อการปรับแก้ไขข้อมูล และการแสดงผลข้อมูลรูปถ่ายทางอากาศที่ผ่านการปรับแก้นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะของคุณครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอให้นักเรียนตอบคำถามของคุณครูนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจฟังคำถามนะคะ ข้อที่หนึ่ง รูปถ่ายแนวดิ่งหมายถึงอะไร ข้อที่หนึ่ง รูปถ่ายแนวดิ่งหมายถึงอะไรค่ะ ข้อที่สองนะคะ รูปถ่ายเฉียงสูงใช้แกนกล้องเอียงกี่องศาจากแนวดิ่งค่ะ รูปถ่ายเฉียงสูงใช้แกนกล้องเอียงกี่องศาจากแนวดิ่งค่ะ และข้อสามนะคะ รูปถ่ายเฉียงต่ำใช้แกนกล้องเอียงกี่องศาจากแนวดิ่งค่ะ รูปถ่ายเฉียงต่ำใช้แกนกล้องเอียงกี่องศาจากแนวดิ่งค่ะ และข้อที่สี่นะคะ ภาพถ่ายทางอากาศมีประโยชน์อย่างไรในการ ทำแผนที่คะ ภาพถ่ายทางอากาศมีประโยชน์อย่างไรในการจัดทำแผนที่ค่ะ ยังไงแล้วขอให้เรียนตอบคำถามของคุณครูนะคะ อยู่ในเฟซกลุ่มของเรา ขอให้เรียนมีความสุขกับการเรียนสำหรับวันนี้ พบกันเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ